ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับกับเกม Marvel นะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Marvel นะครับบนเว็บไซต์บายโปรไทยกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับ เราต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจัดโปรโมชั่นโปร Marvel นะครับเหลือราคาแค่ ยี่สิบ บาท นะครับเหลือราคาแค่ ยี่สิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ ยาวไปจนถึงเนี่ย นะครับ วันเสาร์เลย วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ราคา ยี่สิบ บาทนะสำหรับ Marvel นะครับ ก็ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ รีบมาจับจองเล่นกันได้ ราคาแค่ ยี่สิบ บาท โปรมองโปรล็อกเป้า เต็มระบบ คือ ยี่สิบ บาทเนี่ยเล่นโปรแบบมันๆได้เลยนะครับ ก็จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ห้ามพลาดนะ บอกเลยว่าคีย์ตอนนี้ออกต่อเนื่อง สามารถซื้อตุนไว้ได้ แต่ตัวโปรเรานะครับ ไม่รองรับ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง นะ ก็เสียใจด้วยละกันนะครับ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุดเล่นไม่ได้นะ ก็วิดีโอสอนการใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถดูได้เลยนะ ก็ทำการกดสั่งซื้อคีย์ไปเลยนะครับ เปิดลูกตาตรงนี้นะครับ เราจะได้คีย์มานะ Ctrl C คัดลอกไว้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดปุ่มเขียวนะครับ บอกเลยว่าราคา ยี่สิบ บาทจริงๆนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ขึ้นไฟล์อันตรายแบบนี้นะ กดจุดสามจุดครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็กดจุดสามจุดตรงนี้ครับ ไปที่ดาวน์โหลดไฟล์อันตราย แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์อันตรายนะ คุณก็จะได้ไฟล์มานะครับ อ่ะโอเคครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดไฟล์มาลากไว้ที่หน้าจอแบบนี้นะครับนะ มันจะเป็นไฟล์ .exe มาเลย แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ให้มัน แล้วก็ลากไฟล์ไปอยู่สักหนึ่งอันนะครับนะเนี่ยให้มันอยู่เป็นที่เดียวอะนะครับ กดคลิกขวาสร้างไฟล์เนาะนะครับ วิธีการรันโปรง่ายๆ กดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมนะครับ กดข้อมูลเพิ่มเติมยืนยันการเรียกใช้เนาะ แล้วก็คุณ Ctrl V วางคีย์ได้เลยนะครับ แล้วกด activate key ไป นับขึ้น success ปุ๊บ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะมี ซี เอ็ม ดี ขึ้นมานะครับ ก็รอนะครับ แล้วก็นี่ครับ กดเลขหนึ่ง นะครับผม ก็แนะนำว่าให้รันโปรให้เสร็จก่อนนะครับนะ แล้วคุณค่อยเออไปทำอย่างอื่นนะครับ ออกไอตัวที่ใส่คีย์ได้เลยนะครับบายโปรอ่ะ นะครับ นี่ออกไปเกะกะ นะครับ แล้วก็เปิดเกม Marvel ได้เลยนะครับ ก็เข้าเกมนะครับ นะครับหากใครมีปัญหาเรื่องเวลานะครับ วิธีการแก้ไขนะ กดที่ Windows แล้วก็รูปฟันเฟืองนะครับ ไปที่เวลาและภาษานะครับ แล้วก็กด sync ตอนนี้นะ หากคุณเข้า Google ไม่ได้เข้า Discord ไม่ได้อะนะครับ ให้มากด sync ตอนนี้ตรงนี้นะนะครับนะนี่ตัวโปรขึ้นมาแล้ว นะครับ บอกเลยว่าตึงๆครับตัวโปรเรา ราคาแค่ ยี่สิบ บาท คุณเล่นโปรมองโปรล็อกเป้าได้นะครับ ตัวเกม Marvel เป็นเกมฟรีบน Steam ด้วย นะครับ ก็ช่วยอุดหนุนละกันนะครับ แค่ ยี่สิบ บาทเองนะครับ ก่อนที่จะปรับราคาราคาขึ้นนะ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ กด insert นะครับในการปิดเปิดตัวเมนูนะ ไอเจมมึงชื่อในเกมแหละ
อืมแป๊บนึงนะ
โอเคนะครับเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในเกมแบบนี้นะหากตัวโปรไม่ติดตัวโปรดับหรืออะไรเนี่ยคุณไปที่การตั้งค่า setting แล้วก็ display mode นะครับปรับเป็นแบบ bannerless นั่นเอง โอเคนะครับเจอห้องแล้วนะ ก็บอกเลยว่านัวๆครับเดี๋ยวโปรไปเซตในเกมแล้วกันนับราคายี่สิบบาทคุณได้คุณภาพขนาดนี้เลยบอกเลย ตัวโปรเราเป็นแบบ external ด้วยนะครับ
You'll need a top-notch team to win this one.
เดี๋ยวขอเล่นเป็นไอรอนแมนดีกว่าไอเจมมึงเล่นเป็นอะไรอะ นับเปิด ฟังก์ชันโปรเลยนะครับทุกคน
thirty seconds before you attack. Get ready.
นะครับผมไม่เปิดมองเส้นนะ โอเค เช็คหลังกำแพงนะครับระยะการมองเห็นถ้ามองไม่เห็นก็เพิ่ม aimbot นะครับล็อกหัวนะ smooth สักสี่สักห้านะครับเพื่อความหมกเนียนนะปุ่มที่ผมใช้ล็อกเป็นปุ่ม เอ แอล ที นะครับนะก็แล้วแต่พวกคุณอยากจะใช้เป็นปุ่มคลิกซ้ายก็ได้หรืออะไรก็ได้ นะครับแล้วก็เช็คหลังกำแพงด้วยสีสามารถ ปรับแต่งได้หมด
Battle starts in five, four, three, two, one.
นะครับเฟี้ยวเห็นไหม นะครับสีหลังกำแพงก็จะเป็นสีเขียวนะครับ
I've seen a lot of stuff I never signed up for in special forces.
ยิงขึ้นไปก่อนเลยครับอันดับแรก แล้ว
Help get that vehicle to its destination.
นี่อ่ะกูช่วยมึงขอบคุณกูดิ
จัดตะกู
เรียบร้อย easy ครับ ราคายี่สิบบาทชิวๆเลยนะครับ อันนี้ผมปรับ smooth อยู่ที่ห้านะครับแล้วก็ เอฟ โอ วี เล่นสักหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกัน นับบอกเลยว่า smooth นี้เนี่ย นับล็อกเนียนไม่เวอร์เกินไป
Double K O!
เป็นไงนับ คือแบบ easy win ครับ ไอรอนแมนนี่เป็นตัวยิงนี่เอาไอ้เหี้ยไม่มีใครดันรถ ชีวิต
อะไร
Hey there, keep going!
ตัวตัวไฟเกียนไปเจม
ฮะ
ตัวตัวไฟเกียนไหม
ไม่ได้เกรียนมากนะ
From the looks of it, a lot more unstable.
มันก็เบาอ่ะ
มาดิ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 
ไม่ค่อยแรงมาก
แตก
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
แตกหนึ่ง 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 มาตัวฮิว
This is real fire!
ทุกคนต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวโปรเนี่ยขึ้นชื่อว่าตัวโปรแกรมช่วยเล่น เราก็ต้องใช้งานตัวโปรอย่างระมัดระวังนะ เรียบร้อย นะครับขึ้นชื่อว่าตัวโปรแกรมช่วยเล่นแล้วก็ควรใช้ล็อกเป้าอย่างระมัดระวังนะครับอย่าล็อกเป้าเวอร์หรืออะไรเกินไปอย่าเล่นเวอร์เกินไปอ่ะ อย่าเล่น smooth ต่ำเกินไปหรืออะไรเกินไปอ่ะ นะครับพยายามรู้ตัวเองแล้วกัน ก็ถือว่ามาได้รีวิวล่าสุดให้ได้ดูกันนะครับ
We are undefeatable!
ไปก่อนเลย
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum. Double K O!
Maximum pulse!
ดันดันดัน
That's right, I got that on video. Oh, crisis averted.
วู้ฮู้ชนะ
Another
โคตรนัว
victory!
คาวดี้ easy yes ฮ่ากู เอ็ม วี พี กูบินไปทั่วอ่ะ
มันไม่มี replay นะ
ไปลุยต่อเดี๋ยวให้อีกสักเกมหนึ่งนะครับนะ บอกเลยว่ามันนะครับ
กูยิงไปกี่ตัววะ
ตัวโปรเราไม่กินสเปคด้วยนะครับบอกเลยนะครับล็อกเป้าอย่าปรับ smooth ต่ำเกินไปเล่นอยู่แบบว่าพอดีพอดีนะครับไม่เวอร์ไม่ ไม่แบบไม่ตึงเกินอ่ะ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับนะราคาแค่ยี่สิบบาทนะครับเล่นแบบว่าชิวๆเอามันนะครับ
You'll need a top-notch team to win this one.
ก็สามารถตั้งปุ่มในการล็อกเป้าตรงนี้เลยนะฮะ รอบนี้เปลี่ยน ตัวมั่ง
No one escapes hell.
รถอีกแล้วเหรอ
อะไรรถอีก แล้ว
The battle starts in five,
มันรถดิ
four,
ฟรี
two, one.
Enemy.
ตายก่อนเลยมึง โอ้โห
A little help, please. Double
ตัวตัวฮิวมันตาย
Why would I need healing?
มาดิมาดิมาดิ มา ดิ
Wow, four in a row.
ตัวกูโคตรโคตรเกรียนอ่ะไอเจม คือแบบยิงแรงมาก
Five! That's amazing!
ไปไป ต้องต้องยิงตัวซับมันก่อนนะไอเจมไอตัวตัว ปลาวานอะ ปลาเฮียอะไรอะ
You're halfway there. Keep going!
Yeah, it's our time to shine.
ตาย ปืนแรงขึ้นนะเนี่ย เมื่อก่อนไม่แรง
เอ๊
Almost there! Don't turn back now!
หายตัวปลากระโห้เลย ไม่แต่มันใช้หนังสติ๊กในการยิงนะ
For revenge, I would burn universes.
ยิงแม่งก็ห้าวดีจริง
Double K O!
ว่ามันแพ้แล้วมึงเชื่อกูไหม
Keep going!
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
I need heat.
โอ้ยมันหิวอะไรขนาดนั้นกันวะเนี่ย เดี๋ยวคนหิวหิว
I am barely harmed.
มีแต่คนหิวหิวไอ้เจมส์แต่คนหิวหิว
ไปถอยรถไปต่อ
มีแต่คนหิวหิวไม่แต่คนหิวหิว ไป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  easy win ครับ เจมส์เอาให้ตายที่ตัวแทงมันอะ มีคนหิวอะ
Double K O! We are undefeatable! This body is Get that vehicle moving again!
We gotta babysit a robot?
I bring hell down on their heads.
มึงเอาไอ้กระลอกน้อยดิ กระลอกน้อยคอยรัก ชนะละ กระลอกน้อยคอยรัก กระลอกน้อยคอยรักกระลอกน้อยคอยรัก
Healing. Why would
กระลอกน้อยคอยรักโอ้โห easy win ว่ะทุกคน นะครับตัวโปรเราราคายี่สิบบาทคือแบบ ล็อกนัวแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยแต่ก็ใช้งานล็อกเป้าอย่างระมัดระวังนะครับขึ้นชื่อว่าตัวโปรแกรมช่วยเล่นนะครับเราก็เล่นระมัดระวังตัวเองแล้วกัน อืมนุ่มๆนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับโปรมาเวลบนเว็บไซต์บายโปรไทยนะฮะ เอ็ม วี พี อีกแล้ว นะครับเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย